น้ำ V สิบเอ็ด ครับและเอม V สิบสอง ครับโอ้โห มันหยดจริงๆนะครับที่นี่เชิญคุณเป็ดครับ
โอ้มันมันมากคู่นี้มันมาก
เอาฟังคอมเมนต์นะครับตอนนี้
อ่า คู่นี้เป็นคู่ที่สูสีและมันมากนะครับ แต่อยากจะบอกว่า ด้วยลักษณะของเพลงเพลงนี้มันเข้าทางน้ำมากกว่านะครับเพราะว่า เพราะว่าของเอมเนี่ยจุดเด่นคือเรื่องการเต้นซึ่งซึ่งเพลงนี้เนี่ยไม่ไม่ได้โชว์มากนักเอาเรื่องน้ำก่อนน้ำเนี่ยโดยธรรมชาติเสียงจะหนากว่าหนากว่าเอมพอมาเจอกันในเพลงนี้ค่อนข้างจะขี่กันด้วยน้ำเสียงนะครับแต่ก็มีบางท่อนนะฮะน้ำก็มีเป๋ไปบ้างเวลาเจอเสียงประสานสูงๆเอมเขาแบบว่า เขาขุดเสียงมาจาก ไส้ติ่งเนี่ย เราเจอเขามันก็มีอาการเป๋ไปเหมือนกันนะ เอมเอมครูคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่หนูได้ร้องได้ค่อนข้างดีมากนะ control เสียงดี
ขอบคุณค่ะ
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูร้องแล้วไม่เต้น หนูจะทำได้ดีถ้าหนูเต้นแล้วไม่ร้องหนูจะเต้นได้ดีถ้าหนูร้องไม่เต้นจะทำได้ดีแต่ถ้าทำพร้อมกันสองอย่างเนี่ยต้องไปฝึกอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อเพลงนี้มันเข้าทางน้ำครูจึงให้ We are Young
คุณดูครับเชิญครับ
ค่ะยิ่งดึกยิ่งมันนะคะขอบอกมันจริงๆนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ดูก็รู้เลยนะคะว่าน้ำเป็นคนที่มีประสบการณ์บน on stage มากกว่า แน่นอนนะคะดูจาก การ ดูเป็นคนเชี่ยวอ่ะบน on stage นะคะพี่พี่เชื่อเช่นนั้นนะคะส่วนส่วนเอมเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์บนเวทีนะคะด้วยรูปร่าง body ดูแล้วมันรู้สึกว่ามัน look อ่ะมันใช่นะคะแต่ว่าเรื่องเรื่องเรื่อง เอ่อ เรื่องความความสวยนะคะพี่พี่อยากให้ให้เอมเนี่ยลองลองไม่ห่วงสวยสิ หน้าเนี่ยไม่ไม่ต้องไปห่วงว่าจะมุมไหนจะเข้ากล้องไม่เข้ากล้องลองลองร้องแบบเยเกไปเลยหน้าตาไม่ต้องไปสนใจมัน ปล่อยมันไปตามธรรมชาติน่ะถ้าพีคก็หน้าให้มันเยเกไปเลยแล้วมันจะออกมาเองโดยธรรมชาติแต่ว่ายังไงแล้วโดยรวมนะคะ เออมันกินกันไม่ลงจริงๆอ่ะแต่พี่ต้องเลือกในฐานะที่เมื่อกี้นี้พี่คิดว่าน้ำดีกว่า อ่า
พี่ไก่ครับ
ก่อนอื่นก็ขอชมนะครับ ทั้งคู่ทำโชว์มาได้มันมาก ต้องขอชม คือแม้กระทั่งเวลาเราเป็น battle กันเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่บนเวทีนี้ ทุกคนทำได้ดีนะครับสองคนที่ทำได้ดีทีนี้พี่มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งสำหรับน้องเอม น้องเอมเนี่ยวันนี้ใช้เสียง channel ที่หนาขึ้นนะพี่ชอบโทนเสียงแล้วก็มีการ control ได้ดีปัญหาของเอมวันนี้พี่รู้สึกว่า น่าจะเก็บจังหวะให้มากกว่านี้นะบางทีมันเหมือนกับลอยๆมีจังหวะลอยๆอยู่เยอะมันเหมือนกับเราจะรีบกลับมาหาคู่ต่อสู้มากเกินไปแล้วก็เรามีอย่างที่พี่พี่อูบอกว่ามันอาจจะตีความว่าจะให้หลุดเลยหรือจะตีเป็นเซ็กซี่ไปเลยในเมื่อคู่ต่อสู้เขาเป็นแบบอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นดูรุนแรงกว่าเราอาจจะตีแบบเซ็กซี่กว่านั้นเพื่อแข่งก็ได้นะครับ สำหรับน้ำวันนี้ ทำได้ดี วันนี้มีแววตาที่หลุดออกมามีอารมณ์ที่หลุดออกมาพี่ชอบเนี่ยมันต้องอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ่อเราอยากใช้เพราะว่าเรามีคู่เรามีคู่อยู่บนเวทีนะเวลาอยู่คนเดียวก็ต้องเป็นอย่างนี้ด้วยนะแล้วก็เอ่อเรื่องของการมันร้องเนี่ยถ้าถ้าลูกจบอะไรเราทำให้คมกว่านี้จะดีมากวันนี้น้ำค่อนข้างได้เปรียบนะครับสำหรับเพลงแล้วก็ในเรื่องของท่าทางการแสดงบนเวทีค่อนข้างคุมอยู่พี่ให้น้ำครับ
ครับก็เป็นอันว่าตอนนี้นะครับ วี อาร์ ยังนำไปอีกนะครับเป็น สามต่อสอง ครับเชียร์น้ำโหวต วี สิบเอ็ด นะครับเชียร์เอ็มโหวต วี สิบสอง ครับ